ก็ไม่พ้นเรื่อง นาข้าวพี่น้องครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ แนวราบ กำลังจะเดินไปดูรถเกี่ยวข้าวนะครับ ว่าปีนี้ ราคาเท่าไหร่เกี่ยวข้าวนะครับ นี่ครับ เดินไปพี่น้องครับ ข้าวสุกนะครับ มะลิเบากขสิบห้า นะครับ ของน้านะครับเกี่ยวข้าววันนี้นะครับ รถเกี่ยวนะครับ ว่าจะได้ เท่าไหร่นะครับ แกเกี่ยวขายเลย
กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง BanBan OnTour ด้วยนะครับ
สวัสดีครับ พบกับช่อง BanBan OnTour แล้วนะครับสวัสดีเกษตรกรชาวนาทุกท่านครับ ข้าวราคาถูกครับเร่งการเก็บเกี่ยวนะครับนี่นะครับ ข้าวมะลิเบากขสิบห้า นะครับ วันนี้ครับนี่ครับดูนะแกประกบข้าวได้สวยนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้ ขาดเวลาเกี่ยวรถเกี่ยวนะไม่ให้รถเกี่ยวเหยียบนะครับต้องประกบแบบนี้ครับ ยิ่งข้าวราคาถูกต้องดูแลอย่างดีครับนี่นะครับชาวนานะครับ รถเกี่ยวก็ไม่รู้ไร่เท่าไหร่ครับเดี๋ยวต้องไปถามแล้วนี่นะครับเดินไป ต้องไปสอบถามก่อนครับว่ารถเกี่ยวปีนี้นะครับ ราคาเท่าไหร่นะครับ ขายหมดเลยครับนี่แกขายหมดเลย กิโลกรัมละสิบเอ็ดบาท กว่ากว่านี่แหละไม่รู้เท่าไหร่วันนี้นะครับ ไม่รู้จะ ได้ กี่อุ้มนะครับ มาดูครับ ดูรถเกี่ยวครับ แดดก็ร้อนพี่น้อง นี่ครับต้องประกบข้าวเงี้ยครับถึงเกี่ยวดีเกี่ยวไม่ขาด นะครับยิ่งข้าวราคาถูกต้องไม่ให้มันขาดเลยเกี่ยวดีไม่มีเหยียบครับแบบนี้ นะครับ ไม่มีเหยียบแน่นอนนะครับพี่น้อง นะครับ นี่เกี่ยวเสร็จแล้วนะครับตรงนี้นะครับ มาดูราคาข้าว เดี๋ยวขนไปขาย ที่ สถานที่รับซื้อข้าว เปลือกสดนะครับว่าจะเป็นยังไงวันนี้นะครับวันที่ ยี่สิบเจ็ดตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ นี่ครับ ชาวนาเร่งเกี่ยวข้าวนะครับ เดี๋ยวฝนจะตก อันนี้เป็นกข สิบห้าอันนี้เป็นมะลิ ร้อยห้าแท้ๆนะครับ นี่เต็มอุ้มแล้วครับรถกำลังไปขน นะครับไปใส่ข้าวนะครับ ปีนี้นะครับ สตาร์ทที่ ไร่ละ ห้าร้อย ห้าร้อยห้าสิบแล้วแต่พื้นที่นะครับ นี่นะครับ รถเกี่ยวห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับอีกหน่อยก็จะขึ้นอีกแล้วนะครับอันนี้เปิดนาแรกครับห้าร้อยห้าสิบต่อไร่นะครับ นี่นะครับ กำลังเก็บนะครับ ได้อุ้มหนึ่งแล้วครับ เต็มคันรถครับกำลังปล่อยข้าว นะครับ เมื่อกี้ที่ผมบอกนะครับเมื่อ ที่ คุยเมื่อกี้ไว้นะครับสิบเอ็ดบาทลงเหลือสิบบาทแปดสิบตังค์ครับวันนี้ครับ โอ้โหสุดยอดเลยลง ลงพรวดเลยพี่น้องนะครับ สิบบาท แปดสิบตังค์ข้าวสดนะครับ ไม่ต้องตากนะครับ ยังไม่รวมสิ่งเจือปนยังไม่หักสิ่งเจือปนนะครับสิบ บาท แปดสิบตังค์วันนี้นะครับ นี่นะครับ เต็มคันรถ นี่ครับยังไม่หมดครับ เอาเบื้องต้นไปก่อนครับตรงนี้ไปขายคันแรกก่อนนะครับเปิดหัวเช้า นะครับ นี่ปล่อยข้าวลง เต็มอุ้มนะครับ ขาย ก็ หมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปที่ ฝั่งนู้นนะครับ นี่นะครับเหลืออีก หน่อย กำลังถ่ายข้าว เต็มคันรถ นี่ครับกำลังถ่ายข้าวครับ นี่ครับเต็มคันรถนะครับ เต็มคันรถนี่ครับ แหนบติดดิน เสร็จแล้วครับเต็มคันรถครับไปขายคันแรกครับ นี่แนบติดดินครับ เข้านาใหม่แล้วนะครับ นี่นะครับ ยอดครับ คันแรกไปแล้วครับ ยอดนี่ฝีมือครับ
รับชมคลิปนี้แล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง BanBan OnTour ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ